Suzuki V-Strom แปดศูนย์ศูนย์ ดี อี มาพร้อมงานดีไซน์ที่ผสมผสานระหว่างความสปอร์ตและความทนทาน ตัวรถใช้ไฟหน้าเลดแบบคู่ในสไตล์ Suzuki ที่เน้นความเฉียบคมพร้อม fairing ด้านหน้าออกแบบให้ช่วยลดแรงลมได้ดี ขณะที่บังโคลนหน้าทรงสูงบอกชัดว่านี่คือรถที่เกิดมาเพื่อเส้นทางออฟโรดโดยเฉพาะ โครงสร้างตัวถังแบบใหม่ถูกออกแบบให้แข็งแรง น้ำหนักสมดุลและมีความสูงใต้ท้องรถถึง สองร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรทำให้ข้ามสิ่งกีดขวางหรือพื้นขรุขระได้อย่างมั่นใจ ขีดขีดขีด ขุมพลังใหม่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก ซีซี ที่แรงและนุ่มนวล หัวใจของ V-Strom แปดศูนย์ศูนย์ ดี อี คือเครื่องยนต์แบบ parallel twin สองสูบเรียงขนาด เจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก ซีซี ระบายความร้อนด้วยน้ำให้กำลังสูงสุดประมาณ แปดสิบสี่ แรงม้าและแรงบิด เจ็ดสิบแปด นิวตันเมตรที่รอบต่ำทำให้การขับขี่ทั้งบนถนนดำและเส้นทางวิบากมีความคล่องตัวและตอบสนองดีเยี่ยม เครื่องยนต์ถูกออกแบบให้มีการสั่นสะเทือนน้อย พร้อม balancer คู่ที่ช่วยให้การเดินเครื่องราบรื่นแม้ใช้รอบสูงต่อเนื่อง ขีดขีดขีด ระบบช่วงล่างเพื่อการผจญภัย ช่วงล่างด้านหน้าใช้โช้คอัพหัวกลับขนาดใหญ่จากโชวะปรับตั้งได้เต็มระบบทั้งการยืดการยุบและ preload ส่วนด้านหลังเป็นโช้คเดี่ยวพร้อมกระเดื่องทดแรง ปรับตั้งได้เช่นกันการ setting เน้นความมั่นคงและรองรับการกระแทกจากเส้นทางขรุขระได้ดี ล้อหน้าแบบซี่ลวดขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้ว และล้อหลัง สิบเจ็ด นิ้ว สวมยางแบบ Dual Purpose ที่พร้อมรับทั้งถนนเรียบและทางฝุ่น ขีดขีดขีด เทคโนโลยีและระบบช่วยขับขี่ Suzuki จัดเต็มเทคโนโลยีเพื่อเพิ่มความมั่นใจให้ผู้ขับขี่ เช่นระบบ Traction Control ที่สามารถปรับได้ สาม ระดับพร้อมโหมด Gravel สำหรับการขี่บนทางฝุ่นโดยเฉพาะ นอกจากนี้ยังมีระบบ เอ บี เอส แบบ สอง ระดับที่สามารถปิดการทำงานที่ล้อหลังได้ เพื่อเพิ่มการควบคุมในออฟโรดมาพร้อมคันเร่งไฟฟ้า Ride by Wire และโหมดการขับขี่ สาม แบบ Active Basic Comfort เพื่อให้เหมาะกับสภาพถนนและสไตล์การขี่ของแต่ละคน ขีดขีดขีด หน้าจอและฟังก์ชันล้ำสมัย V-Strom แปดศูนย์ศูนย์ ดี อี มาพร้อมหน้าจอ ที เอฟ ที สีขนาด ห้า นิ้วแสดงผลชัดเจนทั้งกลางวันและกลางคืน รองรับการปรับโหมดแสดงผลและมีฟังก์ชันแจ้งเตือนครบถ้วน ทั้งมาตรวัดรอบความเร็วอุณหภูมิเครื่องยนต์ระยะทางและการตั้งค่าระบบต่างๆ นอกจากนี้ยังมีช่องชาร์จ ยู เอส บี ด้านข้างเพื่ออำนวยความสะดวกในทริปยาว ขีดขีดขีด ความสะดวกสบายสำหรับการเดินทางไกล ตำแหน่งเบาะนั่งสูง แปดร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร ออกแบบให้ผู้ขับขี่มีท่านั่งตรงสบาย และให้การมองเห็นที่กว้างเบาะมีความหนาและ support ดีเหมาะกับการขี่ทางไกลโดยไม่เมื่อยล้าง่าย แฮนด์บาร์กว้างช่วยให้ควบคุมรถได้มั่นคงแม้ในเส้นทางออฟโรด ขณะที่ถังน้ำมันขนาด ยี่สิบ ลิตรทำให้วิ่งได้ใกล้กว่า สี่ร้อย กิโลเมตรต่อการเติมหนึ่งครั้ง ขีดขีดขีด สมรรถนะบนถนนจริง บนถนนดำ V-Strom แปดศูนย์ศูนย์ ดี อี ให้ความรู้สึกมั่นคงควบคุมง่าย และการเร่งแซงทำได้ทันใจส่วนบนทางฝุ่นการกระจายน้ำหนักและช่วงล่างที่ยาวทำให้ผ่านหลุม บ่อหรือเนินได้อย่างมั่นใจระบบ Gravel Mode ทำให้ล้อหลังหมุนฟรีได้เล็กน้อย เพื่อช่วยควบคุมในทรายหรือดินร่วน ซึ่งเป็นจุดเด่นที่ทำให้รถรุ่นนี้เหมาะกับสายลุยจริงๆ ขีดขีดขีด สรุป Suzuki V-Strom แปดศูนย์ศูนย์ ดี อี คือ Adventure Bike ที่ครบเครื่อง ทั้งด้านพละกำลังช่วงล่าง และเทคโนโลยีที่ทันสมัยเหมาะกับคนที่มองหารถคู่ใจเพื่อการเดินทางไกลที่ไม่หยุดอยู่แค่ถนนดำ ไม่ว่าคุณจะต้องการลุยป่าฝ่าทางฝุ่น หรือขี่บนไฮเวย์ยาวยาวรถรุ่นนี้ก็พร้อมพาคุณไปได้ทุกที่